ถ้าอยากได้ skin สวยๆ ตัวละครเก่งๆ แต่ไม่อยากเติมแพงแล้วก็ต้องนี่เลย ร้าน PowerPay เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก สามารถโทรสอบถามหรือทักทางเพจ Facebook ไปได้เลยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Artery Gear Fusion นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละคร เอส เอส อาร์ ตัวใหม่นะครับ นั่นคือน้อง Jessie คนนี้นะครับ ก็หลังจากที่ผมเคยรีวิวคร่าวๆนะครับในไลฟ์ไปแล้วนะครับ อันนี้ทำมาเป็นคลิปสั้นๆนะ เผื่อว่าใครที่ไม่ดูไลฟ์นะครับ จะได้ดูในนี้นะครับ ก็จะมารีวิวข้อดีข้อเสียนะครับของน้อง Jessie นะนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเริ่มกันเลยละกันนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณ ไอ ดี ของน้องอิซุมินะครับ หรือน้องเกียร์ด้วยละกันนะครับ อ่า มาแล้วครับ น้อง Jessie นะครับ ก็เป็นตัวละครสาย defense นะนะครับ เป็นตัวละครสีฟ้านะครับ ก็มี skill อันโดดเด่นนะครับ คือ skill ที่สองอันนี้นะครับ ชื่อว่า Shield Blast นะครับ ท่านี้เนี่ยน้อง Jessie นะครับ จะโจมตีใส่ศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับ แล้วก็จะคิด damage นะครับ เพิ่มเติมอีก สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ของ Max เอช พี นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะได้ buff เขาเรียกว่า Protection นะครับ อันนี้นะนะครับ ก็จะเป็น buff ที่ support นะครับ ช่วยเพื่อนๆในทีมเรานะครับ ก็คือน้อง Jessie เนี่ยจะเอาตัวเข้ามากัน damage ให้กับเพื่อนๆเรานะครับ แต่ว่า damage ที่กันได้เนี่ยเป็น damage เป้าเดี่ยวเท่านั้นนะครับ ก็จะกันได้เป็นเวลาหนึ่ง turn นะ แล้วก็จะ boost นะครับ defense นะครับ เพิ่มพลังป้องกันนะครับ ให้กับทั้งทีมเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลาสอง turn ด้วยกัน อ่า เป็น skill ทีเด็ดเลยนะครับ skill นี้นะ แล้วก็ถ้าเกิด up level เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ damage จะแรงขึ้น cooldown ลดลงนะครับ อ่า นี่เป็น skill แรกนะ ถัดมาครับเป็น skill ที่ที่สามนะครับ ก็คือ skill ท่าไม้ตายนะครับ skill นี้นะน้อง Jessie ครับ จะโจมตีเป้าเดี่ยวเช่นกันนะครับ ก็จะทำ damage เป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวก damage เพิ่มเติมอีก สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก Max เอช พี นะครับ ใส่ศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับ แล้วการโจมตีนี้จะเป็นการโจมตีที่ไม่สน defense นะครับ ของศัตรูนะครับ ก็โจมตีทะลุ defense นั่นแหละนะฮะ แต่ว่าการโจมตีนี้จะไม่สามารถติด Critical Hit ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ จะสร้างไอตัว Ward Shield นะครับ Warding Shield เนี่ยนะคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับ ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเลือดเหลือน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ damage bonus ครับ จะเปลี่ยนจาก สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ของ เอช พี ที่หายไปนะ แล้วก็ Shield Ward จะกลายเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ดีมากๆเลย Shield Ward ก็จะมีระยะเวลาอยู่ สอง turn ด้วยกัน นะ ถ้าเกิด up level ครับ cooldown ลดลงนะ แล้วก็ ตัว ward shield เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ เลย จาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ขออภัย นะครับ skill นี้ดีนะ ศัตรูที่มีเกราะหนาๆนะครับ ใช้ skill นี้เข้าไปเนี่ยรับรองร้องเลยนะครับ แล้วก็ยังเสกโล่ให้เพื่อนด้วยนะครับ ส่วน skill แรกนะครับ การโจมตีปกติ ก็โจมตีแต่ศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับ แล้วก็จะ taunt นะครับ ก็คือล่อศัตรูเนี่ยให้มาโจมตี Jessie นะหนึ่ง turn ด้วยกันนะครับ มีโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้า up level ก็ damage ของ skill นี้จะแรงขึ้นครับ แล้วก็โอกาสติดจะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยน้อง Jessie นะ เป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับใน พี วี พี นะ ย้ำว่าใน พี วี พี เพราะว่า skill อันโดดเด่นของเขาเนี่ยคือ skill ที่สองนะครับ ก็คือจะได้ตัว protection ตรงนี้นะ ก็จะกัน จะกัน damage นะครับจากเป้าเดี่ยว ซึ่งใน พี วี พี นะตอนนี้เนี่ย ศัตรูนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเน้นเป็น damage เป้าเดี่ยวกันซะเยอะนะ น้อง Jessie ก็จะได้ใช้ skill ที่สองเนี่ยนะครับ ดีมากๆเลยนะ แต่ว่า แต่ว่า skill ที่สองเนี่ยนะครับมีข้อเสียนะ นะครับ ก็คือข้อเสียของน้อง Jessie ด้วยนะครับ ก็คือ มันจะไม่สามารถกัน damage ที่เป็นเป้าเป้ากลุ่มได้นะครับ อย่างเช่นพวกมิลวูดอะไรพวกนี้นะครับ โจมตีมาเนี่ย Jessie จะไม่สามารถกันให้เพื่อนได้ นะ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียเลย ซึ่งเป็นข้อเสียอันใหญ่หลวงครับของ Jessie เลย ถ้าเกิดเจอฝั่งตรงข้ามที่ มีแต่ skill ที่เป็นกลุ่มอะ น้อง Jessie ก็คือจะ เขาเรียกว่าประสิทธิภาพของน้องเขาจะลดลงเกินกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ ประโยชน์ของเขาเนี่ยจะหายไปเลย นะครับ อันนี้เป็นข้อเสียใหญ่มาก ส่วนข้อดีก็คือถ้าเกิดเจอตัวเป้าเดี่ยวนะ รับรองครับน้อง Jessie ถ้าเกิดได้ใช้ skill ที่สองเมื่อไหร่นะ ดีมากๆนะครับ ถ้าจับคู่กับ Lewisia นะ โอ้โห บอกเลยครับว่า ปาร์ตี้เราเนี่ยคงกระพันครับ คงกระพันมากๆ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งของน้อง Jessie ก็คือลุยในสนามรบ พี วี อี ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าศัตรูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการโจมตีที่เป็นกลุ่มซะส่วนใหญ่ นะครับ ยกเว้นบอสบางบางด่านเท่านั้น นะครับ ที่แบบโจมตีเป็นเป้าเดี่ยว ถ้าเจอบอสบางด่านที่โจมตีเป้าเดี่ยวก็ใช้น้อง Jessie ได้ นะครับ แต่ก็สามารถแทนด้วยน้อง Lewisia เช่นกัน นะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของน้อง Jessie นะครับทีนี้มาพูดในเรื่องของของสวมใส่กันบ้างนะครับ ของน้อง Jessie เนี่ยที่ผมแนะนำนะครับก็มีสี่ สี่แบบด้วยกันนะ อย่างแรกครับจะเป็นสอง เอช พี นะครับ แล้วก็หนึ่ง Defense นะครับที่เป็นเซตนะ นะครับ อันนี้ก็จะทำให้น้อง Jessie ถึกมากๆเลยนะครับ อย่างที่สองก็จะเป็น เอช พี หนึ่งเซตแล้วก็ Defense หนึ่งเซตนะครับ แล้วก็ Immunity ครับหนึ่งเซต อันนี้ก็เผื่อไว้ว่าเจอศัตรูเปิดก่อนนะครับ แล้วก็ กลัวว่าน้อง Jessie จะติดสถานะนะ ก็ใส่ Immunity ไปนะครับ เซตที่สามครับจะเป็น speed กับ Immunity นะครับ อันนี้ก็ใส่ไว้เผื่อว่าใครที่แบบ speed กลัวว่าช้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะ กลัวว่าแบบน้อง Jessie ใช้ skill สองปกป้องเพื่อนไม่ทันอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นเซตนี้ แล้วก็เซตที่สามครับเป็น เอช พี Counter นะครับ แล้วก็ Immune นะครับ อันนี้ก็ ครบเครื่องเลยนะ ก่อนที่น้อง Jessie ครับ จะได้ turn ก็ถ้าโดนโจมตีนะ เกจมันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็ทำให้ Jessie เนี่ยเร่ง turn ตัวเองขึ้นมาเร็วขึ้นนะ แล้วก็ยังกันสถานะได้ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนเลือกดูแล้วกันครับว่าเซตไหนที่อยากจะให้น้อง Jessie ใส่นะ แล้วก็ออฟรองนะครับ ก็จะเน้นเป็น เอช พี นำเลยนะครับ ตามมาด้วย Defense แล้วก็เป็น Speed ครับ แล้วก็เป็น Attack นะ แต่ผมแนะนำนิดนึงนะครับว่า speed โดยรวมของน้อง Jessie เนี่ย สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะกำลังดีนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดน้อง Jessie ช้าเกินไปเนี่ย เขาจะไม่ได้ใช้ skill ที่สองให้ให้กับเพื่อนๆนะ นะครับ มันอาจจะทำให้ น้อง Jessie ไม่ได้ออก skill ที่สองแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย นะครับ อ่ะทีนี้มาดูนิดนึงครับว่าทำไมน้อง Jessie ถึงเก่งใน พี วี พี นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู meta ก่อนนะตอนนี้นะ เนี่ยครับ อันนี้เป็น meta ของ พี วี พี นะครับ ก็ จะเห็นได้ว่าน้อง Jessie นะครับ ยืนหนึ่งเลย นะ มีในทุกตี้เลยครับ top ร้อยนะครับ เขาเรียกว่าติดมาแทบทุกตี้เลยนะครับ แล้วก็ จะไปกับน้อง Lewisia ด้วยนะครับ จะสังเกตว่า ส่วนใหญ่เขาจะเล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเจสซี่แล้วก็มีตัวน้อง Lewisia นะ แล้วก็จะเล่นเป็นไลซ่าครับ แล้วก็มีเป้าเดี่ยวครับ ที่เป็น damage นำอยู่ตัวหนึ่ง นะ ก็จะเป็นพวกซิลิอุสอะไรเงี้ยครับ เพราะซิลิอุสเนี่ย เอาไว้จัดการพวก damage กลุ่มที่เป็นสีฟ้าได้ดีครับ หรือว่าจัดการไลล่าด้วยก็ได้ นะ รวมถึงลูลิเนี่ยที่เป็นเป้ากลุ่มที่แบบคนเขาใช้เยอะมากนะ นะครับ แล้วก็ใช้ไลซ่านะครับ เพราะว่าทีมเราจะถึกมาก ไลซ่าก็จะออก skill นะครับ damage กลุ่มใส่ศัตรูนะ ดีมากๆเลยนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็น meta ณตอนนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเอาทีมเนี้ยนะครับ ไปลุยให้เพื่อนๆดูครับ ถึงความเก่งกาจของน้อง Jessie นะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะฮะ
隠れても無駄です。猫猫。なんでそんなに乱暴なそんなドールズアーミーの私が。
えい。行くよ。ここは行き止まり。それそれ。変や。私の番。これ以上暴れたら怒るよ。
ヒーリングします。
それそれ。
これ式のこと。隠れても無駄です。
タイムオーバー。ごめんね、うさぎさん。皆さんを守ります。
当たれ。
試練送人。猫猫シャイニング。行くよ。
これ式のこと。そこです。大丈夫。
行きます。にゃー。痛い。行くよ。
これ式のこと。
やあ、痛い。ティミーは帰って昼寝する。
やりましたわね。皆さん無事に帰れて喜ばしいことです。
โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับการรีวิวตัวละครน้อง Jessie นะ ก็พาไปดูในสนามรบ พี วี พี นะครับ โอ้โห น้อง Jessie นี่โดดเด่นมากๆนะ ก็จะครอง Meta PVP ไปสักพักเลยนะครับ จนกว่าน้องมาโดกะจะเข้านะ เพราะว่าน้องมาโดกะเนี่ยเป็นตัวที่โจมตีเป็นกลุ่มครับ แล้วก็ไม่สนใจ defense ด้วยนะครับ ฉะนั้นถึงน้อง Jessie เนี่ยจะเป็นสีฟ้านะที่เป็นธาตุชนะทางของน้องมาโดกะนะครับ ก็ไม่ได้ทำให้ damage น้องมาโดกะลดลงแต่อย่างใดนะครับ นะ เอาละครับ ก็หวังว่าในคลิปวิดีโอนี้ครับน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ ใครที่ตัดสินใจจะเปิดน้อง Jessie นะ ก็น่าจะตัดสินใจได้จากคลิปนี้นะครับ ในมุมมองผมเนี่ย ผมมองว่าถ้าเกิดใครเล่น พี วี พี เป็นหลักเนี่ยต้องหาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เพชรจำกัดมากๆนะครับ ก็ให้เลือกเอา Lewisia มาก่อนนะ โอเคครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ครับ ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับการรีวิวตัวละครน้อง Jessie นะ ก็พาไปดูในสนามรบ พี วี พี นะครับ โอ้โห น้อง Jessie นี่โดดเด่นมากๆนะ ก็จะครอง Meta PVP ไปสักพักเลยนะครับ จนกว่าน้องมาโดกะจะเข้านะ เพราะว่าน้องมาโดกะเนี่ยเป็นตัวที่โจมตีเป็นกลุ่มครับ แล้วก็ไม่สนใจ defense ด้วยนะครับ ฉะนั้นถึงน้อง Jessie เนี่ยจะเป็นสีฟ้านะที่เป็นธาตุชนะทางของน้องมาโดกะนะครับ ก็ไม่ได้ทำให้ damage น้องมาโดกะลดลงแต่อย่างใดนะครับ นะ เอาละครับ ก็หวังว่าในคลิปวิดีโอนี้ครับน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ ใครที่ตัดสินใจจะเปิดน้อง Jessie นะ ก็น่าจะตัดสินใจได้จากคลิปนี้นะครับ ในมุมมองผมเนี่ย ผมมองว่าถ้าเกิดใครเล่น พี วี พี เป็นหลักเนี่ยต้องหาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เพชรจำกัดมากๆนะครับ ก็ให้เลือกเอา Lewisia มาก่อนนะ โอเคครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ครับ ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย